นี่คือลำโพงรุ่นไฮไลท์ของวันนี้เลยครับ d&b CCL 8 นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่เจ๊กช่วยแนะนำสเปคนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างตู้นี้พี่
ตู้นี้จะเป็นตัว cardioid ตัวใหม่นะครับของ d&b คือจะเป็นซีรีส์เล็กสุดนะครับผมภายในตู้เนี่ยจะประกอบด้วย high เนี่ยจะเป็น2 driver ก็คือ 1.75 นิ้วนะครับผมแล้วก็จะเป็น 7 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็จะมี cardioid เป็น 5 นิ้วอยู่ข้างหลัง 2 ดอก
โหก็คือ 1 ตู้เนี่ยมี driver ทั้งหมดประมาณ 6 ตัว ก็เป็นเสียงกลางเนี่ย 7 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็เสียงแหลมเนี่ย 1.75 นิ้ว 2 ดอก คือตู้เล็กขนาดนี้นะ มี 1.75 นิ้ว 2 ดอกสุดยอดมาก แล้วก็มีดอก 5 นิ้วอีกข้างหลัง อันนี้ดอก 5 นิ้วเอาไว้ทำอะไรนะพี่
จะเป็น cardioid ในตัวครับผม
อ๋อ cardioid นี่มันให้เอฟเฟกต์ยังไงนะพี่
จะทำการ cancel ข้างหลังครับ แล้วก็จะรีดกับความดังออกมาข้างหน้าครับผม คือข้างหน้าจะได้ความดังเพิ่มที่อีกประมาณ 6 dB
อ๋อ ก็คือเป็นตู้เนี้ยคือเสียงหลังน้อยมาก เป็นความพิเศษของตู้รุ่นนี้เลย อ๋อ ที่เราเห็นอยู่ว่ามันมีตะแกรงอะไรอยู่ข้างหลังนี่ก็คือเป็นการออกแบบเพื่อที่จะให้มันได้ cardioid อย่างที่พี่บอก อ๋อ ตู้นี้มันเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างครับ
จะเป็นคอนเสิร์ตระดับที่สเกลอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับผม ก็คือแต่ในตู้เนี่ยความดังเนี่ยได้ประมาณ 137 SPL นะครับ ค่อนข้างดังเลยครับ
ใครที่อยากได้ตู้เล็กๆนะ คอนเสิร์ตรับได้
น้ำหนักเบา ค่อนข้างน้ำหนักเบา แค่ 18 กิโลต่อใบ
คือ1ใบ18 กิโล พวงนี้น่ะ2 4 6 8 ประมาณสัก 80 กิโลไม่ถึง
ไม่ถึง 80 กิโลครับ
เบากว่าซับอีกอะบางที <laughs> 2-3 ใบอะสุดยอด